เคล็ดลับในการเก็บเหล็กแบบนี้นะครับ โดยที่มันไม่ขึ้นสนิมอยู่ได้เป็นเดือนเป็นปี มีเคล็ดลับอะไรไปชมกันเลยครับ วันนี้นะครับผมมีตัวช่วยดีๆนะครับ ในการเก็บเหล็กแบบนี้นะครับ ไม่ให้มันขึ้นสนิมอยู่ได้แบบเป็นเดือนเป็นปีนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นน้ำยาหล่อลื่นนะครับ แล้วก็น้ำยากันสนิมไปในตัวนะครับ ถังนี้นะครับเป็นถังขนาด 20 ลิตรนะครับ ของบริษัท เพตาเคมนะครับ อันนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์แต่อย่างใดนะครับ ผมใช้ดีจึงบอกต่อนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถค้นหาชื่อบริษัทตาม Google Map ได้เลยนะครับ ถังนี้บรรจุ 20 ลิตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 17 กิโลโดยประมาณเนาะ ถังนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ 1,800 บาท ใครที่ใช้ไม่เยอะนะครับ ก็มีถังเล็กเหมือนกันนะครับ ลองสั่งมาใช้งานกันดูนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ง่ายๆเลย ให้เราทำการเทน้ำยานะครับ ใส่บล็อกใส่ถังอะไรก็ได้นะครับ ที่สามารถนำชิ้นงานของเราเนี่ยจุ่มลงไปแบบนี้ได้เนาะ ให้เรานะครับทำการจุ่มลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็หยิบขึ้นมาได้เลยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องแช่ทิ้งไว้นะครับ หลังจากที่เราหยิบขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็ทำการใส่ในตะกร้าแบบนี้นะครับ เพื่อให้มันกรองน้ำมันออกเนาะ เจ้าตัวน้ำยานะครับ ก็จะไปเคลือบนะครับ เหล็กของเรานะฮะ ไม่ให้มันขึ้นสนิมนะครับ สังเกตดูนะครับ เหล็กพวกนี้เนาะ เป็นงานดัดงานท่อพวกนี้เนี่ย เราได้ทำการทำสต็อกไว้เป็นเดือนแล้วนะครับ ไม่มีขึ้นสนิมเลยนะครับ สังเกตดูนะ อันนี้เป็นเดือน2เดือนแล้วนะครับ สังเกตว่าไม่มีสนิมขึ้นสักนิดเลยนะครับ ใครที่ทำงานเหล็กแบบนี้เนาะ เยอะๆแบบนี้เนี่ย ก็ลองสั่งมาใช้งานกันดูนะครับ ผมรับประกันว่าใช้งานได้ผล 100% แน่นอนนะครับ โอเคครับผม ลองใช้งานกันดูนะครับ